In the arms of the night's embrace, the starlight shines down upon your face.
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโหลดไอตัวนี้กันนะครับไอนี่กินอยู่ไม่ได้ตัวนี้กินอยู่ไอนี่เยอะละนะครับจะโหลดไอพวกตัวนี้กันนะครับฟิวทำอะไรก็ได้นะครับจะเรียกมันก็ได้นะครับจะเพิ่มตัวมันก็ได้นะครับแค่คลิกขวาที่ตรงนี้แล้วก็กดแรกเลยนะครับแต่ผมไม่เอา เดี๋ยวผมจะเอาเว็บไว้ข้างล่างเลยนะครับข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ สมมุติว่ากูจะเอาตัวนี้ อันนี้มีแล้วสมมติว่าจะเอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคุณก็คลิกไปที่ดาวนะครับปุ๊บคลิกไป นะครับ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนี่นะครับกดไปปุ๊บ นะครับแล้วมันก็หายออกมาแล้ว โอ้ยโอ้ย อะไรขึ้นกันนักกันหนาเนี่ย นะครับ เกมนี้มีอะไรเล่นแล้ว นะครับ ถ้าเป็นไปได้กูก็อยากเจอมังกรนะ <laughs> บาละ นี่ นะครับเข้ามาในนี้นะครับแล้วกดเซฟครับแล้วก็กดดาวน์โหลดครับเราก็ไม่ต้องรอครับไปที่เว็บที่เราอันนั้นนะครับ เก็บไว้นะครับนี่ อย่างตรงนี้ใช่ไหมครับผมจำได้ว่าเป็นตรงนี้ แปลงไฟล์ครับ ปุ๊บ นะครับ โอเค5 4 3 2เอาอย่า <laughs> ขออภัยครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็จะมีขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะครับอย่าไปกดตรงนี้นะครับ กรุณากดตรงนี้ด้วยนะครับขอย้ำนะครับกรุณากดตรงนี้ด้วยนะครับ กดแปะ นี่กูเล่นคนเดียวไปเนี่ย <laughs> นะครับแล้วแม่ก็ไม่มา ดูมันทำกับไอสิครับ มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ นี่นะครับตัวนกนะครับ แม่งบินอยู่หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับเดี๋ยวผมจะเอาเว็บไว้ข้างล่างนี้นะครับขอย้ำว่าเอาเว็บไว้ข้างล่างนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับต้องสวัสดีเลยสิแกก็มาใหม่แล้วดิ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ